เราไปถึงโรงเรียนบ้านหนองไทรนะครับโรงเรียนแห่งนี้ จำนวนนักเรียนเนี่ยไม่ถึง60คน นะครับตามเกณฑ์เนี่ยนะครับจะต้องปิดหรือว่ายุบลงไปนะครับไปฟังผอ.พูดกันนิดหนึ่งครับ
ทางโรงเรียนบ้านหนองไทรนั้นมีนักเรียน 45 คนนะคะ มีคณะครูบุคลากรทางการศึกษาประมาณ 7 คนทั้งหมดนะคะ ซึ่งจำนวนนักเรียนยังไม่ถึง 60 ก็มีแนวโน้มที่จะ ถูกยุบ แต่ว่าทางชุมชนและคณะครูยังเข้มแข็งอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของการจัดการศึกษาคณะครู มีความพร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน ซึ่งตอนนี้ถึงแม้เด็กนักเรียนจะมาโรงเรียนไม่ได้ แต่คณะครูก็ทำการสอนออนไลน์ ซึ่งให้นักเรียนได้เรียนอยู่ตลอดเวลา ก็ผู้ปกครองหรือ แขกผู้มีเกียรติที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน แล้วก็ได้นำเงินนำอุปกรณ์การเรียน หรืออุปกรณ์กีฬามาบริจาคให้กับทางโรงเรียนนะคะ ทางโรงเรียนก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง ก็ให้ได้ทราบว่าลพบุรีของเรานั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวก็คือเรื่องของ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือเรื่องของ สมเด็จพระนารายณ์นะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะคะ ก็ชาวลพบุรียินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะโรงเรียนบ้านหนองไทรเรามี ยังมีความต้องการที่จะพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ในนามของคณะครูนักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองโรงเรียนบ้านหนองไทรก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการแข่งขันกีฬาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับนักเรียนไม่ถึง60คน นะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็มีหลายๆท่านหลายๆคนหลายๆทีมฟุตบอลนะครับมาร่วมกิจกรรมเป็นผ้าป่าการศึกษานะครับมอบสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์กีฬานะครับก็ใครเป็นใครใครมอบกันบ้างนะครับไปดูกันครับ
มอบเงินจำนวน 4,300 บาท แล้วก็พร้อมรองเท้าเด็กนะครับ จะมีรองเท้ากีฬาแล้วก็รองเท้าโรงเรียนแล้วก็ พร้อมเสื้อยืดจำนวน 59 ตัวครับ ครับมอบให้ทางโรงเรียนครับ
อนุโมทนาบุญ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ทาง ทีมงานได้มามอบให้กับ โรงเรียนบ้านหนองไทรซึ่งโรงเรียนบ้านหนองไทรก็จะนำเงินนี้ไปพัฒนาการศึกษา ซึ่งโรงเรียนของเรานี่ยังขาดแคลนในหลาย ๆ อย่างนะคะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ได้มาร่วมกันในวันนี้นะครับชาวบ้านหนองไทรก็ขอบคุณของที่มามอบให้กับ นักเรียนนะครับ มอบให้กับโรงเรียนบ้านหนองไทรครับก็ขอบคุณมากครับ
ผมตัวแทน VP พัฒนานิคม เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มาได้บอลการกุศลครั้งนี้แล้วมาหลายๆปีแล้วจะมาอีกครับ ขอขอบคุณมากครับตำรวจที่ครับ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ดีใจนะคะทุกคนมาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ มาทำบุญร่วมกันแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะกับการทำบุญครั้งนี้ค่ะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทีมงานแอมลอตเตอรี่ที่มาร่วมกันทุกๆปีนะครับเพื่อนๆกันทั้งนั้นนะฮะมองหน้าก็รู้ใจนะครับ
ใครกองหน้า
<laughs> ก็คือหนองไทรตรงนี้นะครับทีมนี้ก็จะมาประจำแล้วก็จะมาทุกๆปีนะครับขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆและทีมงานครับ
ผมนาวาอากาศเอกสุรเชษฐ์สร้อยวันนะครับเป็นนายทหารปฏิบัติการ กรมกำลังพลทหารอากาศนะครับวันนี้รู้สึกยินดีมากนะครับที่เพื่อนมนตรีนะได้จัดกิจกรรมที่ดีๆอย่างนี้นะครับให้กับสังคมนะครับมันเหมือนเราได้ตอบแทนอะไรบางอย่างให้กับบ้านเกิดของเราแล้วก็จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญของเด็กๆบ้านเราที่จะเติบโตขึ้นไปในวันข้างหน้านะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเพื่อนมนตรีรู้ดีเราเรียนด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเราเห็นกันมาตั้งแต่เราเรียนร่วมกันนะครับก็เล่นมาตั้งแต่ผมเป็นคนรักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับผมเล่นมาตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบนะเป็นตัวแทนโรงเรียนเป็นตัวแทนจังหวัด จนสุดท้ายแล้วเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปรับการศึกษาที่โรงเรียนในเรืออากาศของกองทัพอากาศจบมาเป็นนายทหารสัญญาบัตรหลักแต่ก็ยังเพื่อนๆก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับได้มีโอกาสได้เป็นนักฟุตบอลของทอนะครับได้เล่นก็ยังนึกถึงอยู่ว่าบ้านเราน่าจะต้องมีการส่งเสริมช่วยเหลือจุนเจือเมื่อเรามีกำลังและมีโอกาสในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นพื้นฐานให้กับเด็กๆของเราที่เขาได้เห็นในสิ่งที่เราทำและมันก็จะสืบทอดกันไปในวันข้างหน้านะครับสังคมเราก็จะดีขึ้นนะครับก็ขอให้ช่วยกันอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็ขอบคุณเพื่อนมนตรีมากที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับแล้วก็ขอให้กิจกรรมอย่างนี้มีอยู่เรื่อยๆต่อๆไปครับขอบคุณมากครับ
ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่มาร่วมงานครั้งนี้โอกาสอย่างนี้ก็คือหายากแต่ละคนก็มีงานมีหน้าที่กันหมดแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ
บุคคลที่มามอบสิ่งของนะครับก็เป็นทุนการศึกษาบ้างนะครับเป็นเสื้อผ้านะครับจากทีมฟุตบอลต่างๆนะครับที่ร่วมกันแข่งขันฟุตบอลแมตช์พิเศษการกุศลนะครับรวมไปถึงทางด้านคนที่รับราชการด้วยนะครับก็พี่มนตรีก็ขอบคุณหลายๆส่วนนะครับในส่วนของศิลปินดารานักร้องนะครับก็มาร่วมกิจกรรมนะครับเตะฟุตบอลแมตช์พิเศษเหมือนกันนะครับใครเป็นใครเราไปติดตามนะครับแล้วก็ในเบรกหน้านะครับเราไปติดตามฟุตบอลในกลุ่มของคนสูงวัย นะครับเพื่อนอัยการจัดนะครับที่สนามซอยมิตรทีนนะครับก็มีทีมดังๆมีนักเตะเรียกว่าเดินสายระดับประเทศมาร่วมการแข่งขันนะครับเอาละครับในเบรกนี้ส่งท้ายกันด้วยบทสัมภาษณ์ของศิลปินดารานักร้องที่มาร่วมกิจกรรมผ้าป่าการศึกษาครับ
ขอขอบคุณศิลปินทุกคนที่ได้มาในวันนี้ จะได้แสดงถึงว่าพวกเราเป็นศิลปินนั้นไม่ได้มีแต่ฝ่ายรับแต่ฝ่ายเดียวเราก็มีฝ่ายให้ เมื่อเรามีเวลาเราก็ไปเล่นกีฬาให้เด็ก ๆ ได้ดูว่า พวกเรานั้นมีอาชีพมีชื่อเสียงแล้ว แต่เราก็ยังไปเล่นกีฬาให้เด็ก ๆ ได้ดู ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณน้องๆหลานๆทุกคนที่มาวันนี้แล้วก็รักผมทุกคน ก็ขอให้ทุกคนเจริญในหน้าที่การงาน ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังตลอดไป
เคพัทรพลนะครับจากละครสารวัตรใหญ่ช่องเจ็ดสีนะครับขอขอบคุณพี่มนตรีแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทีมรวมดารานะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วมงานบุญครั้งนี้ หลังจากที่เราหยุดโควิดไปนานนะครับ แต่ตอนนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ขอบพระคุณมากเลยครับ
ต้าณัฐกรนะครับวันนี้มีผลงานก็มีกลุ่มทรัพย์ทับทิมดำนะครับแล้วก็เพลิงพิศวาสนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่มนตรีนะครับ
สวัสดีครับผมดีเจวินอัครรัตน์ครับก็ตอนนี้มีผลงานครับก็มีรายการทาง YouTube ครับช่องแซนดี้แซนด้านะครับแล้วก็มีละครนะครับคู่เวรครับทางช่อง3นะครับน่าจะออกอากาศประมาณปลายปีนี้ครับแล้วเร็วนี้มีละครที่ติดต่อเข้ามาครับแต่ว่าเป็นทางช่องวันนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องรอ confirm นะครับก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
ผมสทสังเพชรบุรีนะครับผมเป็นนักร้องเป็นตลกแล้วก็เป็นสทอยู่เพชรบุรีนะครับดาราเตะบอลเพื่อการกุศลครับถือว่ารู้สึกว่ามีความสุขมากนะครับที่ได้ร่วมงานบุญนี้ครับขอบคุณพี่มนตรีแล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยกันนะครับ
แป๊บปุกเปกครับทีมงานของพี่ฝอยทองเชิญยิ้มนะครับก็ผลงานมี MV แล้วก็ซีรีส์ละครนะครับก็ดีใจมากที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งพระป่าของโรงเรียนหนองยาไซปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วที่พี่มนตรีและซอแอมนะครับได้ใช้บริการทีมงานพวกผมนะครับก็หวังว่าปีหน้าและปีถัดๆไปก็จะได้มาร่วมงานที่นี่อีกนะครับ
ขอสวัสดีนะครับน้องๆดาราช่อง 7 และก็ช่อง 3 รวมถึงน้องแป๊ะที่พาดารามาแข่งขันฟุตบอล ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 ก็ทางเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ทีมงานเพื่อนๆทุกคนที่มาในงานวันนี้ รวมถึงศิษย์เก่าโรงเรียนหนองไทรผมเป็นหวังว่าเป็นอย่างยิ่งคือโอกาสต่อไปจะมีงานแบบนี้เป็นงานประจำปีต่อต่อไป
ค่ะในนามของโรงเรียนคณะครูนักเรียนเนี่ยก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และขอให้เดินทางกลับด้วยสวัสดิภาพนะคะ และก็ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ให้ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้า มีความสุขสุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เดินทางกลับสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้เธอจงเข้มแข็ง ขอให้เธอจงสู้ต่อไป แม้เส้นทางลำบากยากเย็นเพียงใดมืดแค่ไหน ยังมีแสงไฟ